ตัวมันเริ่มแล้วพ่อ
ไป หัวนะ
ครับท้องนะครับพุงใหญ่ใช่
ตัว อืม นี่หัวตัว
เห็นน้องไหมลูก
เป็นหัวใจนะ
เห็นน้องไหมลูก
เป็นแขน
อือหือ ขาเข่าเข่า
แขนขาใช่นี่สายสะดือ
อืม
ตามกินนะ
ใส่สะดือมาแล้ว
อืม
อ๋อเต็มแล้ว เต็มหน่องแล้ว กระจุกกระจักกระจุกกระจักเห็นไหมท้อง
เสียงหัวใจเต้นดีนะครับ
อืมมาหน้าฝั่งนี้พอดีโอ้ยจมูกโด่งด้วย
อืมเห็นลิ้นไหม
เห็นโครงกะโหลกครับหมอ
เดี๋ยว
แต่หน้าแหลมเลยนะ
สมองสองสี
กะโหลกแหลมมาก
อืม
คือโครงออกแหลมแหลม กะโหลกเขาอะ
กลับด้านละตะแคงข้างใส่
อ่า กลับหัวแล้วลงล่างนะ พลิกไปพลิกมาอยู่
ดิ้นเก่ง
ส่งเสียง
เต้นโชว์ด้วยเต้นโชว์
ส่งเสียงส่งเสียงสิ
เต้นโชว์เต้นโชว์
น้องจะได้ยินเสียงจะได้ยินดิ้น
เต้นโชว์พี่เลย
อ่าไง
ไปงงหัวพงงหัว
อืม
มีพงงหัว
ดูขาขาขายาว แล้วโอเคนะคุณหมอ
โอ้โหกระดูก
ตามเกณฑ์
ดิ้นเก่งแฮะ ดูดูดู ดูงอหัวทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
ไม่ธรรมดาเนี่ย
อืม
อ๋อยังบอกไม่ธรรมดา ดิ้นเก่งมากเลย
เออ
กินเหรอเอามือกินอะไรอยู่วะ ทำอะไรอยู่อะลูก
ดู ติ๊กติ๊ก
โอ้
ติ๊ก
โหดิ้นเก่งมาก
ไหนครับ อย่างผมหมอเละหมดแล้ว ตรงเนี้ยเห็นไหม
อ่า
กระหม่อมเหรอ